ครับตอนนี้ก็อยู่กับ พวกเราอัศวินแมวดำนะครับ อันนี้
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
อาร์ตสะพานใหญ่ อันนี้ใครครับ
สไลด์จิ๋ว
สไลด์จิ๋วเอาว่าแม่น
อย่าบอกเอ็ดตัว
คุณโอ๊ตครับ ให้เกียรติช่องผมด้วยครับ
เดี๋ยวผมขาดเอา
เฮ้ยคุณคือใคร
ผมคือสไลด์จิ๋วครับ
คุณรู้จักอัศวินแมวดำไหมครับ อันนี้คือ คุณคือใครครับคุณเจ๋ง
ผมสลีปเตอร์ฟักเกอร์
คุณรู้จักอัศวินแมวดำไหมครับ
ไม่รู้จัก
เฮ้ย
แล้วดูได้
เดี๋ยวเรามาถามกันครับ คุณเอ็มครับ
เอ็มวัตถุมงคลครับ
คุณรู้จักอัศวินแมวดำไหม
คุณไม่รู้จัก ช่องที่อะไร
What the fuck
ได้ครับผม
คุณรู้จักอัศวินแมวดำไหม
รู้จักครับ
เลยเราชอบผลงานอิดโผจากนรกมากเลย
หวัดดีจอจี้ เราข่าวว่าจอจี้มาดิ่งน้ำกัน
คุณต้องรู้ไหมครับ
คุณรู้จักอัศวินแมวดำไหมครับ
จากข่าวรู้จักจากผลงานอิดโผจากนรก
โอ้ยแต่ว่าแนะนำตัวเองหน่อย
อันนี้ดีมากเลยนะ
ครับผมจากช่องบิ๊กรีวิวครับผม ปัจจุบันไม่ได้ทำคลิปแล้ว
ผมก็จากช่องบิ๊กรีวิวครับ
เฮ้ย นี่บิ๊กรีวิวแล้วคุณล่ะครับ อะไรครับคุณคือใครครับ
ผมจอห์นวิก
I'm not afraid of John Wick.
ไม่ผมไม่คุยกับคุณแล้ว คุณเชื่อว่าคุณรู้จักอัศวินแมวดำไหมครับ
ไม่รู้จัก
แล้วคุณคือใคร ช่อง
มาจาก
ช่องอะไรนะ
หาทำ Channel
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ
อ๋อไม่ใช่ช่องบัฟฟาโล่
ไม่ใช่บัฟ Channel แล้วเหรอ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เป็นชื่อล่าสุดไม่ถ้าเราพูดแบบช่องเดียวกันมันจะ
ตอนนี้พวกเรามาถ่ายรูปรวมครับ
ไม่ดัง
จะจบปี 4แล้วหรือเปล่านะครับ
บ่จบวิจัยท่านแล้ว
ไม่จบนะครับเพราะไม่อยากจบ อันนี้คือบรรยากาศที่แบบข้างนอกเขาถ่ายรูปกันอยู่อันนี้จะเป็น ห้อง3นะครับส่วนพวกผมอยู่ห้อง 1นะก็ถ่ายไปแล้วครับแล้วก็ห้อง 3ถ่ายอยู่
กูเชียร์เบียร์3 ขวด
ไปแล้วอยู่บน ห้อง
กูจะกินข้าว3 จานพร้อมกันสมัครเก่งมึงส่ง
เข้ามาเลย
แก้มแม่ง
มาเฟียบอลเขาคุยกันนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้ว
มึงแข่งให้หมดทุกคน
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ ทัวร์วันนี้เพียงเท่านี้
อันนี้ช่องอะไรครับผม
ช่องหาวี Channel มีหลายช่องนะ
โอ้หลายช่องนะครับ คุ้นๆเหมือน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
คุณเอสอยากถ่ายรูปผมครับคุณเอส
อยากครับอ๋อ
ถ่ายรูปใหม่
ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนกลับมาแล้วดู
ยูแม่แดงว่ะ
ก็แบบ มีเซเลบแอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะ
เหมือนที่กูถ่ายให้มึงเลยความรู้สึกเดียวกันเลยใช่ไหม ไม่ได้วะไม่ได้วะ
เป็นปัจจุบัน ตอนนี้เขาก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับ กับคุณตาต้าแล้วก็คุณบิ๊กรีวิว เราจะให้ดูคุณตาต้า
เอ้า เสียมาแล้ว
แล้วเราก็มี
อยากได้บ้างอ่ะ
มีแขกไม่ได้รับเชิญมานะครับ
ไม่เอาแล้ว หมดความพยายาม
เจี๊ยบสะพานเหล็กนุ่นสะพานใหญ่
อันยัง
รู้จักอัศวินแมวดำไหมครับ
ไม่รู้จัก
เฮ้ยช่องนี้เขาดังนะคนติดตามตั้ง
เท่าไหร่
10 คน
เยอะมาก
ก็ เนี่ยครับคงต้องปิดช่องแล้วนะ ตอนนี้ก็ดูเขาทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ปิดแล้วดีกว่าครับบ๊ายบายครับ